2 วันก็กำลังจะเกิดเหตุการณ์คือการเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติเป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะฮะสามารถทำได้แต่ไม่ใช่อภิปรายไม่ไว้วางใจนะอภิปรายเสร็จปั๊บก็คือจบไม่มีการยกมือกันว่า ไว้วางใจคนนี้ไม่ไว้วางใจคนนี้เอาคราวนี้ดูหน่อยว่าก้าวไกลเริ่มแคมเปญอย่างไรบ้างก้าวไกลก็ขึ้นแคมเปญมาเลยฮะโอ้โห แว่นเงามาเลยเฮ้ย จริงๆเราก็มีแว่นแบบนี้นะเนี่ย เราต้องเอามาใส่บ้างละ <laughs> มันคือแว่นโคนันไง เวลาโคนันเขาจะทำอะไรเขาจะวุบแว่นแล้วเขาจะขาว และแสดงว่าไปสืบอะไรมาหรือเปล่าแล้วมีข้อมูลเด็ดอันนี้ไม่ทราบนะฮะแต่นี่คือเริ่มต้นแคมเปญในการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติรัฐบาลเพื่อใคร นี่ หัวใจไม่ใช่ประชาชนอีกต่างหากระบุข้อความว่าเชิญชวนครับทำงานมา7 เดือนเต็มแล้วรัฐบาลสมควรจะต้องได้รับการซักฟอกบ้างบางอย่างซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศคราวนี้จะมีประเด็นอะไรบ้างเนี่ยลิสต์มาคร่าวๆประมาณนี้นะมีดิจิตอลวอลเล็ตไม่มาค่าแรงขึ้นเป็นหย่อมๆค่าไฟแพงขึ้นเรื่อยๆลูกหลานยังต้องไปเกณฑ์ทหาร นักโทษคดีการเมืองยังติดคุกบางคนได้กลับบ้านก็เกิดคำถามว่ารัฐบาลเพื่อไทยกำลังทำเพื่อใครเพื่อประชาชนหรือเพื่อคนที่หนุนนำให้ตัวเองนั้นได้จัดตั้งรัฐบาลอ้าว แต่ละอย่างแสบทั้งนั้นพอมาแบบนี้ปั๊บคุณภูมิธรรมก็เริ่มขึ้นเหมือนกันนะฮะท่านรองนายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่งออกมาโต้บอกว่าการสร้างวาทกรรมจิกกัดกันในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนั้นก็เป็นการเมืองแบบเก่าๆไม่น่าจะทำน่าจะทำกันอย่างสร้างสรรค์มากกว่าลองฟังท่านดูฮะ
เพื่อใครหัวใจไม่ใช่ประชาชนคนที่ตอบได้คือประชาชนไม่ใช่พรรคการเมืองมาตอบหรือไม่ใช่พรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายค้านมาตอบนะครับ แล้วก็ประชาชนก็จะรู้ดีที่สุดว่ารัฐบาลนี้ทำงานเพื่อใครมันหมดสมัยแล้วใช้วาทกรรมมา ปั๊มตาใครแล้วก็ให้คนอื่นมาพูดผมว่าการเมืองสมัยใหม่ ที่บอกว่าจะทำการเมืองสมัยใหม่ร่วมกันเนี่ย มีแต่ใช้วาทกรรมมาคอยจิกกัดอย่างเงี้ยมันไม่สร้างสรรค์ อย่าคิดแต่ว่าจะคิดว่ากลัวว่าคุณทักษิณมาแล้วจะมี ความนิยมจากประชาชนที่ยังศรัทธาแล้วจะมีผลกระทบต่อเพื่อไทยอย่าคิดแต่จะเอาชนะทางการเมืองครับนี่ไม่ใช่การเมืองใหม่
เรื่องนี้ก็ไปถึงมือของประธานวิปรัฐบาลประธานวิปรัฐบาลก็ออกมาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเจรจากับฝ่ายค้าน
รัฐบาล
จะขอเวลาเพิ่ม
ถ้า
คือขอเพิ่มเวลาให้รัฐบาลนะขอก้าวไกล
ครม. ชั่วโมง
ลด
นะดูแล้วครม.จะได้เวลาประมาณสัก 4 ชั่วโมง
หน่อยได้ไหม แว่นเงามาขนาดนั้นนะคงเริ่มเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่า
ถ้าประธาน2ก็อยู่ในวง
ขอลดเวลาหน่อยได้หรือเปล่าล่ะแต่เดิมวางกรอบไว้ฝ่ายค้าน 22 ชั่วโมงอันนี้มี 2วันนะไม่เหมือนสว
10 ชั่วโมง ถ้าดูแล้วเนี่ย การอภิปราย 152 หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจคือการกล่าวหา
เขาวันเดียว ลดให้เนี่ยเหลือ18 ชั่วโมงเท่านั้น
ในเมื่อฝ่ายค้านกล่าวหาก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลจะต้องตอบคำถาม
อ้าวก็ต้องดูนะฮะว่าจะเป็นยังไง ลองฟังประธานวิปรัฐบาลดูครับ
ให้กระจ่างแจ้ง ทุกกระบวนความมองว่าฝ่ายรัฐบาลอย่างน้อยๆต้อง10 ชั่วโมงขึ้น นะฮะฝ่ายค้านก็ต้องลดลงมาจาก22อาจจะเหลือสัก18ก็ถือว่ามากกว่ากันเท่าตัวนะเพราะฉะนั้นการอภิปรายเนี่ยเพื่อจะให้ มีการตอบและให้ประชาชนหายข้องใจเนี่ย อาจจะเอาเวลาจนกระทั่ง22ชั่วโมงให้รัฐบาลสัก4ชั่วโมง6ชั่วโมงมันก็ไม่ได้นะหักเวลาประท้วงนี่ไม่น่าเกิน4ชั่วโมงอ่ะเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ไม่สามารถตอบทุกประเด็นที่ฝ่ายค้านถามนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้คุยกับรัฐบาลแต่ว่าฟังดูเนี่ยความยุติธรรมต้องเกิดนะฮะเมื่อมีการกล่าวหาต้องให้มีการชี้แจง
อันนี้ผมขอเติมนิดนึงตรงนี้นะฮะว่า จริงๆแล้วก็ไม่ควรที่จะไปอะไรคุณทักษิณมากอะไรที่หมายความนี้คือหมายความว่าอย่างนี้ <coughs> เวลาเรากล่าวถึงใครก็ตามในสภาผู้แทนราษฎรและเรากล่าวถึงคนนอกสมมุติว่าสสฝ่ายค้านกล่าวถึงคุณทักษิณ ก็ไม่ใช่หน้าที่ของพรรคการเมือง ที่จะต้องไปปกป้องนะฮะเพราะถ้าปกป้องก็หมายความว่ามันแสดงให้เห็นทางอ้อมว่าคุณทักษิณนั้นมีบทบาทต่อพรรคเพื่อไทย และที่สำคัญก็คือถ้าตัวคุณทักษิณเห็นว่า มีการหมิ่นประมาทคุณทักษิณโดย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคุณทักษิณฟ้องหมิ่นประมาทได้นะครับ อันนี้ผมบอกเป็นทางไว้ให้คือเอกสิทธิ์ของสสในการพูดในสภา เอกสิทธิ์นั้นน่ะจะครอบคลุมแค่ในสภาเท่านั้นสมมุติสสคนหนึ่งด่าสสอีกคนหนึ่งอันนี้ฟ้องร้องไม่ได้แต่ถ้าสสไปด่าใครก็ตามนอกสภาคนนอกสภาที่เขาไม่ได้เป็นสสด้วยไม่ได้เป็นนักการเมืองด้วยฟ้องได้ ดังนั้นก็สุดแล้วแต่เลยนะฮะดูกันครับเพราะว่า รัฐมนตรีหลายคนวันนี้เดินทางเข้าพบท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อเตรียมตัวละ เตรียมพร้อมและว่าจะรับมืออย่างไรกับการ อภิปรายแบบไม่ลงมติที่จะเกิดขึ้นย้ำอีกครั้งอีก2วันที่จะถึงนี้